ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิต วันนี้พบกับผมครับภานุวัฒน์มีเดชพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตครับ แล้วก็เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในด้าน การสร้างความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณชนินทิพย์อินทสืบนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ
ชำนาญ
หัวหน้ากลุ่มงานการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิต สารนิเทศและประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง ขอสวัสดีคุณชนินทิพย์นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภานุวัฒน์ค่ะ
ครับ ในวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่ดีเพื่อเราทุกคน ก่อนอื่นผมจะขอถามก่อนว่าสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยเป็นยังไงครับ
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆสุขภาพจิตที่ดีเพื่อเราทุกคนเนี่ย มันจะมีความหมายอยู่นะคะ ในเรื่องของการที่เราแต่ละคนเนี่ย จะต้องมีสุขภาพจิตของตัวเอง
ครับ
ซึ่งทุกคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองหรือผู้อื่นเนี่ยค่ะ หรือว่าการที่เรามีอารมณ์ที่มั่นคง สามารถรับมือกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้
ครับ
เรียนรู้และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะ ต่อการมีความเป็นอยู่
ครับ
หรือมีชีวิตที่ดีได้ทั้งอารมณ์
ครับ
จิตใจและสังคม
อืมครับผม
นะคะ อันเนี้ยจะเป็นสุขภาพจิตที่ดีของเรานะคะ
อืม จริงๆพอกล่าวโดยรวมก็คือว่ามันก็คือการสร้างความสมดุลในชีวิต เพราะว่ามีทั้งอารมณ์จิตใจแล้วก็สังคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ แล้วมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ จริงๆองค์ประกอบของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีก็มีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ อย่างคุณภานุวัฒน์ได้ได้เกริ่นเมื่อกี้แล้วนะคะ อารมณ์ที่มั่นคงค่ะ ก็เป็นอันนึงนะคะ ในเรื่องขององค์ประกอบที่มีสุขภาพจิตที่ดี อารมณ์ที่มั่นคงหมายถึงอะไร ก็คือการที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ความคิดและพฤติกรรมได้นะคะ การจัดการความเครียดกับตัวเองได้ หรือ การรับกับความผิดหวังได้อย่างเหมาะสมนะคะ
อืม
อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการที่เรามีความคิดเชิงบวกหรือการยืดหยุ่นนะคะ การมองโลกในแง่ดีหรือสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
อืม ครับ
การมีความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ในเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีนะคะ
ครับ
การสร้างความสัมพันธ์และรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการที่เรามีสุขภาพจิตที่ดีได้ด้วยเช่นกัน
อืม อืม
การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เราทุกคนอยู่ในสังคมอยู่ในชุมชน
ครับ
การมีส่วนร่วมในชุมชนหรือการที่สนับสนุนชุมชนของตัวเองได้ นั่นหมายถึงว่าเรามีสุขภาพจิตที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การมีสุขภาพจิตที่ดี เราก็ต้องดูในเรื่องของสุขภาพกายตามมาด้วยนะคะ
อืม
การตระหนักว่าสุขภาพกายหรือสุขภาพจิตเนี่ย เราจะต้องทำควบคู่กันทั้งสองอย่างนะคะเพราะว่าสองอย่างเนี่ยคือมีความเชื่อมโยงต่อกัน
อืมครับ
เราจะได้ยินคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองค่ะ
อืม อยากครับ ครับ
เราก็ต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจควบคู่กันไปค่ะ
อืม จริงๆ พอมาฟังคุณชนินทิพย์พูดนะครับ สุขภาพกายก็ถือว่าสำคัญเนาะ เพราะว่าผมเคยเห็นคนที่ป่วยไม่สบายจากที่คนเป็นคนที่อารมณ์ปกติเนาะ พอตัวเองรู้สึกว่าตัวเองป่วยปุ๊บ ก็จะทำให้เกิดความเครียดนะครับตามมา แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเราอยู่ในสังคมด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็
ใช่
อ่า คุณชนินทิพย์บอกว่ามีทั้งครอบครัว แล้วก็คนรอบข้างเพื่อนบ้านก็สำคัญ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ หรือแม้กระทั่ง อ่า เหตุการณ์ต่างๆนะที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับเนาะ ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็น เป็นวิกฤตดีกว่า
ค่ะ
นะครับ และส่วนของวิกฤตเนี่ยมีผลกระทบกับสุขภาพจิตของเรามากน้อยแค่ไหนอะครับ
ค่ะ ทีนี้เราอาจจะต้องมาดูก่อนนะคะว่าความหมายที่กล่าวถึงตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย
ครับ
บางคนคิดว่าการมีสุขภาพจิตที่ดีคือการที่เราต้องไม่มีความทุกข์
อืม
ซึ่งจริงๆนั่นคือ
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ใช่เสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นการมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยคือการที่เราสามารถปรับตัวอย่างที่บอกไปกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง
อืม ครับผม ครับ
ซึ่งอย่างที่คุณภานุวัฒน์ได้ถามมานะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งวิกฤตใช่ไหมคะ การการที่เรามีวิกฤตต่างๆเนี่ย
ใช่
อย่างทุกวันเนี่ยเราก็เคยได้ยินเนาะ
ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตสังคมวิกฤตสิ่งแวดล้อม
ครับ
วิกฤตทางกาย หรือแม้กระทั่งตอนนี้วิกฤตทางใจค่ะ
ครับ
ก็มีด้วยเช่นกัน
อืม
แล้ววิกฤตทางใจคืออะไร ก็คือการที่เราเสียสมดุลทางอารมณ์และจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ
ครับ
เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยากลำบาก จนไม่สามารถรับมือได้ตามปกติ
อืม
ส่งผลให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความเศร้า
ครับ
และความรู้สึกถึงอารมณ์รุนแรงนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ
ครับ
อาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่นได้ อันนี้คือจุดของวิกฤตทางใจที่อันตรายที่สุดละค่ะ
อืม อืม ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่จริงๆเป็นคำใหม่ของคนไทยของเราด้วย ที่ ที่ที่เราเพิ่งรู้ว่ามีคำว่าวิกฤตนะ
ใช่ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะทราบว่ามันจะมี สัญญาณเตือนอะไรไหมครับที่ที่เกี่ยวกับวิกฤตสุขภาพจิตว่าตอนนี้เราวิกฤตแล้ว ที่เราแบบไปเสพข่าวเราเจอเหตุการณ์ที่มีความเป็นทุกข์นะครับ
โอ้ ดีเลยค่ะ คำถามนี้ดีมากเลยนะคะ สัญญาณเตือนนะคะที่คนรอบข้างไม่ควรมองข้ามนะคะ ในเรื่องของง่ายๆเลยค่ะ ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่รุนแรงอย่างที่บอกนะคะ อารมณ์รุนแรงคืออะไร
อืม
ก็คือในเรื่องของรู้สึกเศร้าหมอง สิ้นหวัง
อืม
หรือวิตกกังวล แล้วก็หงุดหงิดฉุนเฉียวขึ้นมา อันนี้ก็คือสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะคะ
อืม โดยที่ไม่มีสาเหตุด้วยนะครับอืมครับ
ใช่ ค่ะ อีกอันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของความคิดค่ะ
อืมครับ
สับสนขาดสมาธิ คือทำงานไม่ได้ละ
อ๋อขาดสมาธิโอเคครับ
เออขาดสมาธิเลยเนาะ
ไม่คือไม่ได้โฟกัสกับปัจจุบันอาครับ
ใช่ ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ด้วย
อาครับๆๆ
อา นะคะ แล้วก็รู้สึกสำคัญ อันนี้คือสำคัญเลย รู้สึกตัวเองไร้ค่า หรือเป็นภาระต่อผู้อื่น
อืม
อันเนี้ยความเสี่ยงอัน อันสูงสุดก็คือในเรื่องของความคิดอยากฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเอง อันนี้คือความเสี่ยง
อืม ครับ
ของเรื่องของการรู้สึกไร้ค่าตรงนี้นะคะ
อืมครับ
อีกอันนึง ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ ก็ต้องสังเกตนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะ คนรอบข้างเราแยกตัวออกจากสังคมไหมหมดความสนใจ
ครับ ครับ
สิ่งที่เคยชอบ หรือการนอนหลับ หรือการรับประทานอาหารที่ผิดปกติไปจากเดิมหรือเปล่า อาจจะมีบางคนถึงอาจจะมีเอะอะอาละวาดขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมที่เราจะต้องเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วอีกอันนึงอย่างที่บอกนะคะ กายกับใจเนาะ แยกออกจากกันไม่ได้นะคะ
อาครับ ครับ
ทางด้านร่างกายก็เป็นสัญญาณเตือนอีกอันนึงค่ะคุณ
ครับ
ก็คือในเรื่องของการอ่อนเพลียเนาะไม่มีแรงเลยปวดเมื่อยร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืมครับๆ ครับๆ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราอาจจะต้องสังเกต บางคนปวดหัวตลอดเวลา ทานยาก็ไม่หาย หรือปวดนั่นปวดนี่อยู่ตลอดเวลา อันนี้เราอาจจะต้องสังเกตคนรอบข้างของเราด้วยนะคะ
อืม ครับ อืมครับ
ก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ที่เราไม่ควรมองข้าม
ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจากที่ผมฟังก็คือสิ่งที่สังเกตได้เห็นชัดที่สุดก็คือพฤติกรรม พฤติกรรมในเรื่องของผมว่าการนอนหลับเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรที่สังเกตได้ง่ายสุดนะ
อ่าใช่ค่ะ
พอเรานอนไม่หลับปุ๊บอ่าเราก็จะอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวตามมาก็สังเกตง่ายๆนะครับให้กับคนรอบตัวของเรานะครับงั้นก็แสดงว่าพอมีวิกฤตแล้วเรามี ในเรื่องของการสังเกตแล้วนะครับเราจะดูแลสุขภาพจิต เบื้องต้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ การดูแลสุขภาพจิตเบื้องต้นของเรานะคะ จากการที่เราต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าเราเนี่ย
ครับ
มีสุขภาพจิตหรือว่ามีอารมณ์พฤติกรรมความคิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะ ก็คือการสังเกตอารมณ์อย่างที่บอกไปนะคะ
อืมๆครับ
สังเกตความรู้สึกของตนเองด้วยว่าเป็นอย่างไรณตอนนี้นะคะ แล้วสำคัญก็คือไม่ควรปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวด้วยนะคะ
อืม
หากเกิดสถานการณ์วิกฤตเนาะ อาจจะต้องหาใครสักคน
อืม
หาเพื่อนหรืออะไรคนรอบข้างนะคะที่จะพูดคุยด้วยนะคะ
ครับ
สำคัญอีกอันนึงค่ะ ก็คือเรื่องของการเสพข้อมูลข่าวสาร ซึ่ง
โอ้
ปัจจุบันข้อมูลข่าวสารมีมาเยอะ
ครับ
แล้วก็เป็น
ครับ
Fake News ก็เยอะเหมือนกัน
อืมครับ
นะคะ อันเนี้ยค่ะจะเป็นผลกระทบกับตัวเราโดยตรงเลยด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่าถ้าเราเสพข่าวในเชิง Fake News เยอะๆเนี่ยอาจจะเกิดความคิดทางด้านลบของสถานการณ์ที่เราฟังมากเกินจนเกินไปตรงนี้นะคะ
อืมครับ
บางคนรับฟังบ่อย รับฟังถี่จนอาจทำให้เกิดบาดแผลทางใจโดยที่ไม่ตั้งใจ
ครับ อ้อก็คือเราก็แบบ
เออ อันนี้ก็สำคัญ
มีความเชื่อชุดใหม่ความเชื่อชุดใหม่เกิดขึ้นมาทำให้เป็นความเชื่อเชิงลบที่ที่ที่มากระทบกับแผลทางใจของเรา
ใช่ค่ะ
อา โอเคครับ
อันนี้ก็คือจะ
Fake News นะ
ใช่ ช่วง Fake News เนี่ยค่ะสำคัญนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะต้องให้คนรอบข้างเนี่ยค่ะ
ครับ
คอยสังเกตด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เรามีสุขภาพจิตเริ่ม
อืมๆๆ ครับ
เริ่มไม่ดีแล้วเราอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเอง
ครับๆอืมครับ
นะคะ อาจจะต้องให้คนรอบข้างเนี่ย
ครับ
คอยดูเราด้วย
ครับๆอืมนะครับก็ก็ถือว่าอ่าเป็นเรื่องที่
นะคะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญอะนะครับจริงๆเราก็อาจจะมองข้ามไป ในเรื่องของ Fake News เนี่ยผมก็อันนี้แอบแอบประชาสัมพันธ์แบบ ในส่วนของรายการของตัวเองนะครับจริงๆก็เราก็ต้องดูว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้วก็แหล่งข้อมูลเนี่ยมาจากไหนด้วยเนาะสื่อของโรงพยาบาลสวนปรุงของเรา Mental Health Around ของเราก็ถือว่าเป็นสื่อที่น่าสนใจที่ท่านสามารถที่จะไปฟังได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อาแล้วก็คุณชนินทิพย์มีในในเรื่องอะไรที่จะฝากเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้นะคะในส่วนของ เอ่อ กรมสุขภาพจิตของเราเองนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ
อาครับ ครับ
คือเว็บไซต์สุขภาพจิต ดอท คอม นะคะ
สุขภาพจิต ดอทคอม
ใช
ก็คือ่พิมพ์เป็นภาษาไทยไปเลยคำว่าสุขภาพจิตใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคำว่าสุขภาพจิตแล้วก็จุด
ดอท จุด
แล้วก็ com
ใช่ค่ะ
.com เราเราสามารถเข้าไปได้เลย
เข้าไปได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วในแพลตฟอร์มอันนั้นเป็นจะมีรายละเอียดอะไรบ้างอะครับ
เออ ตัวนี้นะคะ ซึ่งของกรมสุขภาพจิตที่ทำเว็บไซต์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
มีวัตถุประสงค์ก็คือเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการสำรวจความรู้สึกของตนเองนะคะ
ครับ
จะมีเนื้อหาสาระดีๆค่ะ มีเครื่องมือสำรวจใจ
ครับ
มีบทความดีๆนะคะ มีมุมพักใจ รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับการ
อืม
ดูแลสุขภาพจิต หรือวิธีรับมือกับความเครียดหรือวิกฤตต่างๆนะคะ
ครับ อา
อันนี้ ได้สร้างขึ้นมานะคะ
ครับ
มีวัตถุประสงค์
ครับ
นะคะ
อ๋อก็คือไอ้ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นก็คืออยู่ในเว็บสุขภาพจิต
ดอท คอม
ดอท คอม นี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะ เว็บไซต์เนี้ยยังมีข้อมูลให้บุคคลทั่วไปนะคะ สามารถประเมินตนเองเบื้องต้นได้ด้วยนะคะ หรืออยากคุยกับใครสักคน
อืม
แต่บางคนก็ไม่อยากมาโรงพยาบาลเนาะ ไม่อยาก
อาใช่ครับใช่ๆ
อ่าไม่อยากเจอมาเจอคุณหมอ ยังไม่อยากเจอคุณพยาบาล อย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆ
ซึ่งใน เอ่อ สุขภาพจิต ดอท คอม เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของสายด่วนสุขภาพจิตอยู่ตรงนั้นด้วย
อื
อ่า คุณพนุวัฒน์คงเคยได้ยิน
มครับ
หนึ่งสามสองสาม
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
อาใช่ครับ
จะสามารถโทรฟรีได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะ
อืมครับ
เราสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ
อืมครับๆก็ก็ก็เป็นเบอร์ที่
ค่ะ
ของทางกรมสุขภาพจิตอยู่แล้วนะครับหนึ่งสามสองสาม
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็น เป็นสุขภาพจิต ดอท คอม เป็นซูเปอร์แอปละกันนะครับ แพลตฟอร์มใหม่เลย ที่ ที่ทางกรมสุขภาพจิตของเราก็จะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลนะ สร้างเครื่องมือความรอบรู้ทางสุขภาพจิตที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของคนไทยนั่นแหละนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปท่องเว็บไซต์ได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะงั้นในส่วนของเรื่องของการสร้างความรอบรู้
ครับ
ของสำหรับประชาชนน่ะค่ะ
ครับ
เราสามารถศึกษาข้อมูลได้นะคะ ใน ในเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะคะ สุภาพจิต ดอท คอม นะคะ ก็จะฝากไว้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ สำหรับดูแลใจตัวเองเนาะ ไม่ว่าคุณจะกำลังรู้สึกดี
อืม
รู้สึกเฉยๆ รู้สึกแย่ หรือรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่
ครับ
หนักอกหนักใจนะคะ ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านหรือปล่อยวางตัวเองได้นะคะ
อืม
เราอาจจะเข้าไปนะคะ
ครับ
เพื่อจะสำรวจใจตัวเองนะคะ
ครับ
หรือหามุมพักใจสักแป๊บหนึ่งนะคะ หามุมพักใจสักแป๊บหนึ่งให้ตัวเองได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะเพราะว่าตรงพื้นที่เนี้ยค่ะ
อาครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณเสมอ
อืม
นะคะ
โอเค ก็คือทางกรมสุขภาพจิตของเราก็พยายามที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้นะครับ ในส่วนของคนที่ไม่อยากที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลเนาะ เราก็จะ อ่า ตอนนี้เรามีสมาร์ทโฟน ทุกคนมีสมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มี Wi-Fi ได้ทุกที่เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะ อ่า มีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองได้ในระดับเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
ด้วยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะ สรุปในเรื่องของ อ่า แอปสุขภาพจิต ดอท คอม ที่พิมพ์คำว่าสุขภาพจิตเป็นภาษาไทย
ค่ะ
แล้วก็จุด แล้วก็ ซี โอ เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะรวมอย่างที่คุณชนินที่บอกว่ารวมหลายๆข้อมูลไว้นะครับ ทั้งในเรื่องของการประเมินและการคัดกรองตนเองนะครับ ข้างในก็น่าจะมีเป็น Mental Health Check In
ใช่ค่ะมีในเรื่องของการประเมินตัวเองด้วยนะคะ
อ่า Mental Health Check In อืม
เรื่องของภาวะซึมเศร้า
อืมอืมครับ
เรื่องของภาวะเสี่ยงของภาวะหมดไฟในวัยทำงานเนาะ แล้วก็เรื่องของ
อาครับ
เอ่อ การภาวะเครียด
ครับ
เนาะ แล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของการทำร้ายตัวเอง
อืม อืมครับ
อันนี้เราสามารถที่จะประเมินตัวเองได้ค่ะ
อืม อย่างบางคนก็แบบ เฮ้ย ตอนนี้เราเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า บางคนก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นซึมเศร้า เรามีแบบประเมินให้ เข้าไปได้ครับ สุขภาพจิต ดอท คอม ต่อไปจะเป็นการให้คำปรึกษานะครับ และให้การรักษาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จะมี telemedicine
อา
ในอนาคตนะครับ นะ ก็ ก็จะมี telemedicine มีระบบนัดหมาย มีแชทบอท อ่า มีแชทบอทด้วยเผื่อที่เราจะ จะได้ไปคุย ได้ไปพูดคุยด้วยนะครับ คลังความรู้ครับ อ่า เหมือนที่คุณชนินที่บอกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดการความเครียดต่างๆนะครับ อ่า โรคทางจิตเวช อย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็การสนับสนุนในชุมชนนะครับ
ค่ะ
รายชื่อของสถานพยาบาลที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
ในเขตสุขภาพที่หนึ่งของเราก็ในแปดจังหวัดภาคเหนือเรามีที่ไหนนะครับ ที่โรงพยาบาลจิตเวช น่าจะแห่งเดียวเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
คือโรงพยาบาลสวนปรุงของเราอ่านะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องมือที่จะช่วยดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ในเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ย จริงๆแล้วของ
ครับ
เอ่อ เขตสุขภาพที่หนึ่งของเรานะคะก็จะมีโรงพยาบาลชุมชน
ครับ
โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไปเนาะ ที่เป็นเครือข่ายของสุขภาพจิตอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ท่านก็สามารถ
อา ครับ
ถ้าสมมติไม่ไหวจริงๆนะคะอยากให้
ครับ
อยากฝากทุกคนเนาะ
ครับ
ว่าถ้าท่านไม่ไหวจริงๆ ให้เดินเข้าไปพบ
ครับ
จิตแพทย์หรือพยาบาลนะคะ
อืมครับ ครับ
ได้ช่วยประเมินหรือหาช่องทางนะคะให้กับเรานะคะ
ครับ
อย่าให้ตัวเองได้จมอยู่กับตรงนั้นนานนะคะเพราะว่าถ้าเราจมอยู่กับตรงนั้นนาน
อืมครับ
อาจจะทำให้อนาคตเรามีปัญหาทางด้านสุข สุขภาพจิตที่รุนแรงขึ้นมาได้
อ๋อก็คือใน
นะคะ
ใน ในแปดจังหวัดภาคเหนือของเราก็จะมี อ่า โรงพยาบาลในพื้นที่ของแต่ละที่ก็มีแผนกในเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาของจิตเวชสุขภาพจิตอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นจิตเวชเท่านั้นถึงเข้าพบได้
ใช่ ใช
คนปกคนทั่วไปก็สามารถที่จะมีความเครียดใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ
อา
เมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจ เราสามารถที่จะเดินเข้าไปหาได้
อืม
หรืออย่างที่บอกถ้าเรายังไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปเราก็สามารถที่จะใช้ตัวเว็บไซต์สุขภาพจิต
ครับ
ดอท คอม ในการประเมินตัวเองได้ก่อน
อืม ครับอ๋อ
นะคะ อย่างน้อยก็เป็นการคัดกรองตัวเองเบื้องต้นก่อน
ครับครับ
นะคะ
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็จะมีสายด่วนนะ หนึ่งสามสองสาม แต่เราเพิ่มเว็บไซต์เข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
เออ จากที่ผมฟังก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ อ่า แอปสุขภาพจิต ดอท คอม เนี่ยก็ในเรื่องของการเข้าถึงการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ แล้วก็การดูแลเป็นองค์รวมด้วยนะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะรวบรวมทุกอย่างไว้ข้างในนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม สุดท้ายแล้วนะครับ คุณ อ่า ชนินทิพย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ ในเรื่องของวิกฤตแล้วก็ละกันเมื่อกี้เราคุยกันถึงวิกฤตสุขภาพจิตด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม อ่า มีอะไรจะฝากให้กับท่านผู้ฟังได้ ได้ อ่า นำไปเป็นความรู้แล้วก็เฝ้าระวังตัวเองบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะว่าในเรื่องของวิกฤตต่างๆนะคะ เราจะไม่ช่วยเหลือเฉพาะทางด้านสุขภาพกายอย่างเดียวนะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะมีการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งด้วยนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ หรือวิกฤตต่างๆเนี่ยพบหนึ่งในห้านะคะ ที่จะมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาสุขภาพจิตนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตไม่ได้เพียงช่วยเหลือผู้คนให้รับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้อย่างเดียว
อืม ครับครับ
แต่เรายังช่วยเหลือให้สังคมชุมชน ฟื้นฟูกลับมาสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะฝากทุกท่านนะคะ
อืม ครับ
ที่จะช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของประชาชนรอบกายเรา คนรอบข้าง คนใกล้ชิด
ครับ
นะคะ หรือแม้แต่เพื่อนก็สามารถที่จะดูแลใจให้กันได้ค่ะ
อืม ครับ ก็ในส่วนของ ช่องทางในการเข้ารับคำปรึกษาก็อย่างที่เราได้พูดไปด้วยนะครับ ในเรื่องของ อ่า เว็บแพลตฟอร์มใหม่ของเราเลยก็คือสุขภาพจิต ดอท คอม นะครับ แล้วในเบอร์ หนึ่งสามสองสาม ด้วยนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลสวนปรุงของเราล่ะครับ มีการเปิดให้บริการทุกวันไหมครับ ทุกวันนะครับทุกวันนะ
ใช่ทุกวันค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับจริงๆวันเสาร์ก็มีนอกเวลาด้วย
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของ อ่า การจำกัดในเรื่องของบุคลากรที่เราให้บริการนะครับ
ค่ะ
และในเรื่องของ อ่า จริงๆประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลสวนปรุงเราไปด้วยเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเกณฑ์ทหาร
อืม
นะครับ นี่ก็เราสามารถที่จะมาขอได้ในเรื่อง ในเรื่องของ อ่า การมาขอประวัติการรักษาของตัวเองนะครับ ของตัวเอง เน้นย้ำของตัวเองก็คือว่าเราต้องมาดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ นะ คนที่คนอื่นมาขอไม่ได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ในการรักษาทั่วไปนะครับ
อืมค่ะ
ใน ในเรื่องของจิตเวชอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ในวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ อ่า ก็ฝากแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ของกรมสุขภาพจิตเราอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ฟังนะครับ ก็คือสุขภาพจิต ดอท คอม นะครับ สุขภาพจิตพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟน สามารถที่จะ ที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ ข้างในก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ
ใช่
อ่า สำหรับท่านที่อยากที่จะโทรปรึกษาอะไรเพิ่มเติมก็เรามีสายด่วนให้ หนึ่งสามสองสาม นะครับ
ค่ะ
อืม นะครับ คุณ
ตอนนี้ก็อาจจะมีอีกอันหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่ทางกรมสุขภาพจิตได้ได้ขับเคลื่อนนะคะก็ในเรื่องของศูนย์ให้การปรึกษานะคะซึ่งศูนย์ให้การปรึกษาเนี่ย
อ๋อครับครับ ครับครับ อ๋อศูนย์ให้คำปรึกษา
ถ้าท่านสามารถที่จะเดินเข้ามาให้ขอรับการปรึกษาได้เลยนะคะ
อืมครับ
ก็คือจะมีที่โรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ
ครับ
และศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนะคะ
อืมครับครับ
แล้วก็อาจจะมีโรงพยาบาลชุมชนบางโรงพยาบาลที่เปิดให้บริการศูนย์ให้การปรึกษาแล้วนะคะ
ครับ
อาจจะต้องดูข้อมูล
อืมครับ ครับ
ติดตามข่าวสารอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับแต่ว่า แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของเราก็จะ จะเหมือนว่าเราจะเปิดให้ได้มากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศด้วย
ใช่ ทั่วประเทศ ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือเพิ่มทางเลือกการเข้าถึงให้
ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อ วันนี้เราก็ได้สาระนะครับ ต่างๆมากมาย ทั้งในเรื่องของว่าสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย มันก็เพื่อ เพื่อเราทุกคนก็คือกรมสุขภาพจิตเรามีแพลตฟอร์มนะครับ มีช่องทางการช่วยเหลือที่หลากหลายมาก แล้วก็วันนี้เราได้มารู้จักคำว่าสุข อ่า วิกฤตสุขภาพจิตที่เราเจออยู่ทุกวัน แต่ว่าเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ แล้วก็ในการดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วยนะครับ คนรอบข้างและครอบครัวก็สำคัญ
ใช่
นะครับ ก็สำคัญมากๆเลย วันนี้ก็ในส่วนท้ายของรายการนะครับ รายการ Mental Health Around ของเราเนี่ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณชนินทิพย์อินทสืบนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิต สารนิเทศ และประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็เราก็จะเจอกันใน อ่า อี พี ต่อไปนะครับ ในรายการ Mental Health Around นะครับ รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิต สำหรับวันนี้ผมภานุวัฒน์ มีเดช พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ